สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้ขอต้อนรับสสเพื่อไทยนะครับ พี่อดิศรเพียงเกษสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ดำเนินรายการและ FC ที่เคารพทุกท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ครับ ผมอดิศรเพียงเกษครับ
ครับวันนี้ ครับ วันนี้ FC ของพี่อดิศรแล้วก็เพื่อไทยก็อาจจะดีใจนะครับ เพราะหากล่าวหามาโดยตลอดว่าคุยแต่สีอื่นไม่คุยกับสีแดง วันนี้ให้พี่อดิศรมาคุยนะครับ พี่
คือก่อนอื่นผมว่าเริ่มต้นโดยการที่เรามาคุยเรื่องประชาธิปไตย
ตอน ครับ
ประชาธิปไตยไม่มีสีสันอะไรทั้งสิ้นครับ
ครับ
มันเป็นหลักการอำนาจมาจากปวงชนชาวไทยแค่นั้นแหละครับ
ครับ
คืออย่าไปตั้งว่าคุณใส่สีขาวผมใส่สีหม้อห้อมอะไรอย่า มันสงครามสีเสื้อทำให้ ชาติบ้านเมืองไม่พัฒนาไป สู่จุดหมายปลายทางเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
เสียดายโอกาสนะครับเราพูดเรื่องประชาธิปไตยสถานการณ์บ้านเมืองทุกคนเป็นมิตรกันทั้งนั้นแหละครับ
ครับ รัฐบาลของคุณแพทองธารตอนนี้มันอุปสรรคเยอะเหลือเกิน มันจะไปรอดไหมครับ4 ปีเนี้ยหรือว่าบางคนบอกว่าจะ
อุปสรรคอะไร ผมก็ได้อุปสรรคจากผู้สื่อข่าวนี่แหละครับ
ก็
มีอุปสรรคทุกวัน
อุ <laughs> เอาอุปสรรคแรกก่อน อุปสรรคกับ
มีอุปสรรคทุกวันจากผู้สื่อข่าวเกือบจะทั้งนั้นนะครับ
มั่งอะครับพี่
คือผมยกตัวอย่างในการทำงาน ในระบอบประชาธิปไตยในความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะความเห็นจากฝ่ายค้าน ผมก็จุดธูปเทียนบูชาทุกวันว่าฝ่ายค้านจะเห็นด้วยกับฝ่ายรัฐบาล นะครับเห็นตรงข้ามกันมันจะได้เป็นกระจกเงาซึ่งกันและกัน
ครับ
ส่วนสื่อมวลชนนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเป็นสิ่งที่ดี นะครับจะได้เอาความคิดต่างๆมาหลอมรวม เพื่อให้รัฐบาลหรือเพื่อให้ฝ่ายค้านหรือสสรัฐบาลได้ไปปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองครับ
ครับ
อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะผมว่านะ
ครับ ครับคือตอนนี้เนี่ยประชาชนเขาไม่ค่อยห่วงฝ่ายค้านนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ห่วงพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองดีกว่า ว่า กับพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยอ่ะ มันจะยังไงกันต่อดีอะครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลผสมทุกรัฐบาลก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละครับ
อืม ครับ
ยกเว้นรัฐบาลพรรคเดียวซึ่งพรรคไทยรักไทยเคยทำได้
อ๋อใช่
โดยได้คะแนน377เสียงอันนั้นก็เมื่อมีเสียงข้างมากเด็ดขาดก็มีวาทกรรมทางการเมืองซึ่งเกิดจากฝ่ายแค้นบอกว่าเสียงข้างมากลากไป
อืมเผด็จการรัฐสภา
ทั้งที่ประชาชนเขาเลือกมานะครับ
ครับ
ว่ากันจนได้อะ
อืม ครับ
จนในที่สุดก็มาเป็นรัฐบาลผสม
ครับ
รัฐบาลผสมเที่ยวนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะรัฐธรรมนูญเพราะว่า
ครับ
พรรคอันดับหนึ่งไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ครับ
สมาชิกวุฒิสภาเขาไม่โหวตเสียงให้ไง
อืม
พรรคอันดับสองพรรคเพื่อไทย ได้รับดาบอาญาสิทธิ์จากพรรคอันดับหนึ่ง นะครับก็มาจัดตั้งรัฐบาลในแนวที่จะจัดตั้งให้มันได้ ถ้าเดินตามที่พรรคอันดับหนึ่งเดิมทำเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้เพราะสวเขาไม่เอาอยู่แล้ว76 เสียงหาไม่ได้ได้แค่13อ่ะ
อืม
ก็จัดมาถึงขนาดนี้
ครับ
รัฐบาลผสมภายใต้500คนที่อยู่ ในกระด้งเนี่ย
ครับ
<laughs> ในสภาชุดนี้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
ครับ
นี่คือรัฐธรรมนูญเขากำหนดจำนวนสมาชิกเขากำหนดรัฐบาลผสมมีปัญหาทั้งนั้นเพราะว่าแต่ละพรรคไม่ได้เกินครึ่งครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทย 142ก็
เพราะฉะนั้นการ
พรรคภูมิใจไทย70กว่าเขาก็มี เอกลักษณ์ มีพลังอยู่ในตัว แสวงจุดร่วมไง สงวนจุดต่าง จุดร่วมกันที่พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันคือเราร่วมกันเราจะไม่แตะมาตรา112เขาถึงเป็นรัฐบาลผสมนี้ได้ขึ้นมานะครับ
โอเค ครับ ครับ
อันนี้ต้องอธิบายแต่ผู้ซื้อผู้ดูรายการได้ทราบอยู่แล้วแหละ แต่อธิบายให้
ครับ
FC ได้ฟังนิดนึงนะครับ ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดร่วมก็คือไม่เอา112โอเคพรรคมาร่วมกันแต่ตอนนี้มันมีปัญหากันอยู่ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยตกลงเนี่ยความระหองระแหงเนี่ยมันคือ เรื่องเหตุการณ์ธรรมดาของการเป็นรัฐบาลผสมแต่ตอนนี้จะอยู่ด้วยกันได้ไหมฮะเอาเป็นว่าตอนนี้จะอยู่ด้วยกันได้ไหม
คือ แต่ละพรรคการเมืองก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละพรรคนะครับ
ครับ
จุดต่างใน เอาไปพูดในพรรคแต่จุดร่วมต้องมาคุยกัน
ครับ
บางพรรคอาจจะ ไอ้ที่บอกว่า ผิดคิวอะไรตรงนี้นะที่หัวหน้าพรรคเขาตำหนิ เลขาธิการพรรคเขาเนี่ยก็ว่ากันไป แต่เมื่อเป็นการผิดคิวแล้วก็ไปปรับให้มันถูกคิวซะ ผิดคิวแบบจงใจหรือโดยประมาทหรือว่าโดยตั้งใจคุณก็ไปแก้ไขกันเองในนามของพรรคภูมิใจไทย
อืม
พวกเราก็ได้ให้ความเห็นไปพอสมควรเหมือนกันหนักเหมือนกัน โดยเฉพาะผมให้ความเห็นตรงไปตรงมาในฐานะที่เป็นสสพรรคร่วมรัฐบาล หนุนทั้งเพื่อไทยได้หนุนทั้งภูมิใจไทยด้วยนะผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเป็นคะแนนเสียงหนึ่งผมหนุนทั้งสองพรรคหนุนทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ผมบอกว่าถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถ้าไม่อยากร่วมก็ออกไปอ่ะ
อืม
ภูมิใจถอกภูมิใจไทยรีบใส่หัวที่ผมจะเขียนกลอนไปไง นะครับ
อ่านแล้วอืม
คือหมายความว่าถ้าอยู่ด้วยกันได้ก็อยู่ได้ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ตั้งหลักฉากออกมา เปิดประตูเพื่อจะรับพรรคการเมืองอื่นที่อยากจะมาเป็นรัฐบาล
อืม
นี่คือรัฐบาลผสมครับ คือเขาไม่คิดตรงกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าสิ่งไหนที่ได้คุยกันแล้ว ต้องเอาสิ่งที่คุยกันนั้นมาปฏิบัติ จึงเป็นรัฐบาลผสมครับ เราไม่เอานโยบายของภูมิใจไทยมาทั้งหมดนะครับ ไม่เอานโยบายของรวมไทยสร้างชาติมาทั้งหมด ไม่เอาแนวนโยบายของประชาธิปัตย์ทั้งหมดมา แต่เรามาคุยกันว่านโยบายดังต่อไปนี้นะ เราจะทำร่วมกัน สิ่งนี้แหละเป็นนโยบายของรัฐบาลผสม อาจจะล้ำเส้นกันบ้าง <laughs> แบบสามีภรรยาเนี่ยครับ มันอาจจะดุด่าแย้งกันบ้างนะครับ
ครับ
ลิ้นกับฟันเนี่ย ก็ธรรมดามันอยู่ในปากเดียวกันเนี่ยใช่ไหมครับ
สุดท้ายแล้วระหองระแหงตอนนี้จบแล้ว
ก็ยังต้องมีต่อไป
ไม่ให้
ยังมีต่อไปอยู่
ไม่มี อ๋ออาจจะมีระหองระแหงเรื่องใหม่แต่เรื่องรอบนี้จบแล้ว
คือมัน ประชาธิปไตยเปรียบเสมือนคลื่นทะเล ฟังข่าวตอนเช้าไหมวันนี้ เรือเดินทะเลห้ามออกนะเรือเล็กเนี่ย2 เมตร3 เมตร4 เมตรอะไรเป็นคลื่นไง มันจะมีคลื่นอยู่ตลอด
ครับ อ๋อ
มันจะไม่เป็น เส้นตรงไม่ใช่ ปัญหาต่างๆมันประชาธิปไตยเนี่ย มันจะมีอยู่ทุกวันทุกวันครับ ก็มาคุยกัน
ครับ
ปัญ
ครับ
หาแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นอุบัติภัยที่เราไม่สามารถคาดการณ์กำหนดอะไรได้เลย ก็มาจับเข่า แก้ไขปัญหาด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ปัญหาต่างๆที่สำคัญไหมปัญหา ไอ้ภาษีของทรัมป์เดี๋ยวนี้ก็จะตั้งคณะทำงาน จะเดินทางไป 23 เมษาเนี่ยสองพี่ชัยใช่ไหม พี่ชัยการคลังกับพี่ชัยพาณิชย์เนี่ยเขาจะนำคณะไปเจรจากับ ทางทีมงานหรือเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็เป็นวิธีการทำงานนะครับ
ครับ ถ้าพี่ที่สอนบอกว่ามันเหมือนกับคลื่นแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นของคุณชัยชนกคุณอนุทินก็ถือว่าก็ให้มันแล้วแล้วไปก็คือจบๆกันไป
คือไม่แล้วแล้วไปทุกคนต้องไปสรุปบทเรียน คนที่จะสร้างคุณชัยชนก โดยคุณชัยชนกอ้างว่าพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปปรึกษาซะว่าสร้างลูกให้ถูกเวลา ผมรู้จักกับคุณเนวินที่ชอบดีนะครับ
ครับ
เป็นสสพร้อมกันปี 2531
ครับ
นะครับเราเป็นมาเหลือไม่กี่คนครับในสภาเดี๋ยวนี้ คุณเนวินก็ไม่ได้เข้าสภาก็เอาลูกชายมา
ครับ
ลูกชายเขาก็เหมือนหลานชายผมนี่แหละ
ครับ
ผมก็อยากส่งเสริม ให้คนรุ่นนี้แหละ
ครับ
ไปอยู่ต่างประเทศสนานเหมือนกัน พูดภาษาอังกฤษคล่องคล่องกว่าเนวินคล่องกว่าลุงอดิศรแน่นอน
ครับ
ก็อยากให้หนุนคนรุ่นนี้ขึ้นมารับผิดชอบ ชาติบ้านเมืองในอนาคตต่อไปในนามของพรรคภูมิใจไทย
อืม อืม
ผมจริงใจนะ ผมอยากหนุนหลานขึ้นมา แต่ว่าต้องบอกพ่อเขาด้วยว่าสร้างลูกต้องสร้างให้ถูกเวลา
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าตำแหน่งเลขาธิการพรรคเนี่ย เขาประกาศเองเขาเป็นเลขาธิการพรรค คนดูออกเพราะฉะนั้นอย่าทำลายลูกเลยในขณะที่สร้างมันก็มีเงาของการทำลายอยู่ในตัว ก็ไปสรุปบทเรียนกันซะ นะครับ แล้วมาพูดกันใหม่ ผมก็ต้องเชื่อคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค เขาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับคนที่เป็นเลขาพรรคที่พูดไปเนี่ยผิดคิวผมก็ต้องเชื่อหัวหน้าพรรคก็แสดงว่าอยากอยู่เป็นรัฐบาลร่วมกันต่อไป ใช่ไหมครับ <laughs> คิดง่ายๆอย่าไปคิดยากอย่าไปคิดหลายชั้นไม่เหมือนเล่นหมากรุกครับ
ครับ
คิดง่ายๆการเมือง
ก็ งั้นผมคิดแทนคนดูแล้วกันก็เอาเป็นว่าคุณอดิศรสรุปว่าให้คุณเนวินไปสอนลูกให้จะให้ลูกเกิดก็ให้เกิดให้ถูกจังหวะถูกเวลานะครับ ส่
<laughs> อันนี้ก็ส่งความปรารถนาดีไปหา
วนคุณ
ท่านล่ะครับไม่ได้พบไม่ได้คุยกันนาน ก็ดีใจที่ลูกได้เข้ามาทำหน้าที่แทนพ่อนะครับอันนี้ด้วยความจริงใจ
อืม
ในฐานะที่เป็นนักการเมือง รุ่นราวคราวเดียวกันปี 2531ครับ
ครับ จะยึดตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคืนไหมครับ
เขายังได้รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีอวเหมือนเดิมเพราะยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ
แสดงว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
คือการปรับครม.หรือไม่ความจริงเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนเดียวนะครับเราสองคนนี่วิพากษ์วิจารณ์
อ๋อโอเคโอเค
แต่ละรายการก็วิพากษ์วิจารณ์ตื่นมาเปิดนายกนายกก็พูดไปอย่างหนึ่งนายขอก็พูดไปอย่างหนึ่งถ้าฟังนักจัดรายการฟังนะครับทุกวันในสื่อมันหลายเนี่ย
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์นอนไม่หลับแล้วกินพาราไม่รู้กี่เม็ดถึงจะหมดครับ ต่างคนต่างคิด <laughs> คนที่ปรับได้ก็คือนายกรัฐมนตรีคนเดียวครับ
ตกลงหน้าที่ในการปรับรัฐมนตรีเป็นหน้าที่ของนายกหรือพ่อนายกครับ
คนเดียวครับ อันนี้ก็เป็นปากของผู้สื่อข่าวอีกแหละ
นายก
คือถ้าผู้สื่อข่าวปากมีวินัยบ้างนะ
<laughs> ครับ
พ่อกับลูกเนี่ยเขาตัดขาดกันไม่ได้ นะฮะพ่อของนายกคนปัจจุบันบังเอิญเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนที่ถูก มรสุมทางการเมืองถูกรัฐประหาร
ครับ
ปี 2549ถ้าผมจำไม่ผิด
49 ครับ49ครับ
ผมเป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในขณะที่ประเทศกำลังรุ่งเรือง ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม อยู่ๆก็มีการรัฐประหาร ถูกยึดทรัพย์ไป 46,000 ล้าน จนปัจจุบัน
ครับ
เป็นบุคคลที่ไม่เคยมีบุคคลใดที่จะถูกกระทำจากฝ่ายเผด็จการเหมือนคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
อันนี้นะผมอยู่กับท่านเพราะผมมีหลักการ นะครับผมไม่ใช่เอียงไปเอียงมานะ
ครับ
คนที่ถูกเผด็จการทำลายเนี่ยเราจะต้องอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขา บังเอิญว่ากลับเข้ามาในประเทศก็แบบที่รู้ๆกันนั่นแหละครับมี
ครับ
พระราชทานอภัยโทษเหลืออยู่ปีหนึ่งคนอายุ70ผม70เนี่ยถ้ามีความผิดก็ต้อง มี ระเบียบของราชทัณฑ์อยู่ในถ้าไม่สบายก็สามารถที่จะออกไปรักษาตัว ในที่ที่ ราชทัณฑ์กำหนดซึ่งก็เป็นเรือนจำเหมือนกัน นะครับร้อยคุณผู้ดำเนินรายการ70
ครับ
ปีเรามีความผิดก็ออกมาได้เหมือนกันระเบียบนี้ทักษิณหรือใครก็ไม่ได้เขียนไว้มันมีมาก่อนนะครับ
โอเค
ฝ่ายตรงข้ามก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป เนี่ยมันถึงไม่ลงรอยกัน คนที่วิพากษ์วิจารณ์นั่นก็คือคนที่เคยเป่านกหวีดคนที่เคยเป็นกปปส.ขับไล่ทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์มาหน้าเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเฉพาะอายุครับ
อืม <laughs>
<laughs> พลตรีจำลองก็92แล้ว
โอเค ท่านคงไม่ออกมาแล้วอะฮะพลตรีจำลองคงไม่มาร่วมม็อบแล้วนะครับ
90แล้ว ครับ ออกมาแล้วที่อุบลท่านก็มานั่งรถเก้าอี้ไฟฟ้าก็ดีผมก็เคารพท่านนะ ผมก็อวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงความคิดทางการเมืองต่างกันก็ว่ากันไป แต่ว่าต่างกันแล้วนี่ มีข้อยุติไหมครับเลือกตั้งเสร็จต้องจบ คนอเมริกันส่วนหนึ่งส่วนมากหรือเปล่าไม่ทราบไม่ชอบโรนัลด์ทรัมป์นะครับ
อะครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยชอบไบเดนมาก แต่ว่ากามาลาแพ้แฮร์ริสแพ้ คนอเมริกันก็ต้องมอบอำนาจให้แก่โดนัลด์ทรัมป์จริงไม่จริง
ครับ
ผมอยากเห็นภาพอย่างนี้
ครับ
ในประเทศไทยไม่ทราบจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอ้าว พ่อตั้งลูก คุณทักษิณจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วจะไปตั้งลูกเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไง ผมอยู่พรรคเพื่อไทยเขาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นำพรรคเพื่อไทยปราศัยหาเสียงทั่วประเทศทั้งที่ตั้งท้องตั้งครรภ์นี่ 8-9 เดือน ผมเป็นคนปราศัยร่วมกับท่านทุกเวที ไปที่อำเภอโพนพิสัย
ครับ
ลูกอยู่ในท้องถีบซ้ายถีบขวาครับ ผมเห็นความแข็งแกร่งในการ พบปะกับพี่น้องประชาชนเรือนหมื่นเรือนแสนนั่นคือภาวะผู้นำที่ฉายออกคนอื่นไม่รู้ คุณทักษิณไม่เกี่ยว ประชาชนเป็นคนเลือก ในเมื่อคุณเศรษฐามีอันเป็นไป แคนดิเดตระดับหนึ่งเป็นไปอันดับสองก็ขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ไว้คุณทักษิณก็ เข้ามาตอนนั้นคุณแพทองธารก็ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่แหละครับ ผมว่าแยกลูกแยกพ่อมันแยกไม่ได้
ครับ
ผมก็เป็นลูกสสทองปักเพียงเกต เพราะผมชอบอยากจะเป็นผู้แทนเหมือนพ่อทำยังไง บังเอิญว่าคุณอุ้งอิงนี่อายุ38 39นะก็เป็นคนเจนวายอ่ะ ถ้าเป็นคนเจนวายอายุขนาดนี้พรรคอื่นนะจะดีมากแต่เกิดเป็นพรรคเพื่อไทยกลับไม่ดีครับ แปลกเหมือนกันนะ ตัดสินกันโดยสายเลือดมันไม่ได้ที่นี่ไม่ได้สืบสันติวงศ์นะครับที่นี่มีการเลือกตั้งผ่านมานะ ใช่ไหม
ครับ
<laughs> อันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจถ้ายอมรับอย่างนี้มันก็ไปได้ประชาธิปไตยถ้ายอมรับไม่ได้จะประท้วงจะคัดค้านจะเดินขบวน
อ่ะเมื่อกี้ ครับ เข้าใจ
ก็ตามสบาย
ครับ
ตามสบาย
เมื่อกี้พี่อดิศรพูดบอกว่าอยากให้ประเทศไทยเหมือนกับอเมริกาที่ไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องยอมรับ4ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อายุรัฐบาลเนี่ยผ่านไปแล้ว2ปีถ้าไม่พอใจยังไงก็ให้อดทนสะกดกั้นอดทนจนครบ4ปีแล้วค่อยไปตัดสินใจ
ไม่ปัญหา ก็ไม่ใช่อย่างนั้นสถานการณ์การเมืองอาจจะบีบอย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคตไม่สามารถคาดการณ์ได้
ครับ
นะครับ เรื่องหนึ่งถ้าพรบงบประมาณแผ่นดินไม่ผ่านสภาเนี่ยต้องยุบสภาอยู่แล้ว กฎหมายสำคัญสำคัญที่ไม่ผ่านสภาต้องยุบสภาอยู่แล้วนะครับ
อ๋อครับ ครับ
อันนี้ถ้าเราก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปหลักการคือยุบสภา คืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นเรื่องธรรมดาของระบบรัฐสภาที่ไหนก็ทำอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ แต่เมื่อกี้พี่อดิศรบอกว่า
จะอยู่ครบ 4 ปีถ้าอยู่ครบ4ปีก็ดีนะครับ
อืม
ต่างฝ่ายแต่ต่างชัดเจนประชาชนจะได้รู้ว่า4ปีที่คุณทำนี่ดีผมจะเลือกคุณต่อถ้าไม่ดีผมก็ไม่เลือก มันได้ชัดเจนเลย นะครับ
ครับ มีคำถามหนึ่งเนี้ยเกรงใจพี่อดิศรแต่ขอถามนิดนึงได้ไหมครับ คือเพื่อไทยเนี่ยในยุคที่เป็นไทยรักไทยเมื่อประมาณ 2549 เนี่ยต้องยอมรับว่าคุณทักษิณบริหารแล้วเศรษฐกิจ กระเป๋าใน กระเป๋าในประชาชนน่ะประชาชนมีเงินเต็มกระเป๋าอะฮะพูดง่ายๆแต่มาถึงยุคนี้เนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะครับทั้งที่คุณทักษิณเองก็เป็นคนที่อยู่ เป็นที่ปรึกษาของนายกอุ๊งอิ๊งอะคุณที่สองมองเรื่องนี้ยังไงคะว่าเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกว่าเพื่อไทยฝีมือตกหรือปัจจัยอื่นๆอะไรทำให้เศรษฐกิจวันนี้ไม่ดีเท่าเมื่อปี 2549 อะครับ
คือผมคิดว่าคำถามยาวไปแต่ตอบสั้นๆ คือ
<laughs>
ผมก็พยายามฟังพวกนักข่าวเช่นพวกท่านเนี่ย พยายามว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก่อนหน้าที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยเกือบ10
ครับ
เดือนนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ประมาณสัก
กว่าจะเป็นนายกนายขอกว่าจะเป็นเศรษฐากว่าจะมาถึงอุ๊งอิ๊งนี่นะ
ไม่ โอเค
ใช้เวลานานสมควรบางคนบอกว่ารออีก10 เดือนสิ ใช่ไหม ปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ย
อืมใช่
อันนี้คือช่องว่างที่สำคัญ ในการที่ ความเป็นเอกภาพในด้านความคิดของคนในชาติ น่าเสียดายเหมือนกันกว่าจะก่อร่างสร้างตัวเป็นรัฐบาลได้ แน่นอนเศรษฐกิจที่ รับมาจากรัฐบาลชุดก่อนๆผมไม่ได้โทษนะครับซึ่งก็เป็นความจริง9
ครับ
ปีนี่เป็นที่น่าเสียดาย อำนาจของประชาชนนี่ถูก พวกเผด็จการยึดไปอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แน่นอนเศรษฐกิจมันมีปัญหา ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหา ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะปัจจัยภายนอกปัจจุบันเห็นชัดเจน ปัจจัยภายนอกซึ่งเราไม่คาดคิดว่าเขาจะเกิดขึ้น จากโน่นจากห่างกันเป็นหมื่นกิโลนี่มีผลกระทบต่อประเทศไทย
อือฮึ
แต่ว่าเราก็มีศักยภาพอย่างเช่นเรื่องสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีคนมาท่องเที่ยว 10.7 ล้าน สร้างรายได้ 500,000 กว่าล้านล้านนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยน่าจะเดินหน้าต่อไปได้ เรากำลังคิดว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำต่อไป แต่ก็ถูกคัดค้านอย่างเช่น Entertainment Complex เนี่ยกลายเป็นบ่อนคาสิโนไปซะอย่างไร้ยางอายเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องอธิบายแก่พี่น้องประชาชน ในการที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไป นโยบายของรัฐบาลที่พยายามทำกระตุ้นโดย เอาเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้แก่พี่น้องประชาชนกำลังทำงานของเขาอยู่ต่อไป หลายเรื่องหลายนโยบายที่ทำนี้ SML หรือการทำงานต่างๆด้านเศรษฐกิจ ซึ่งก็มีผลอยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้มีผลทันทีทันใด อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าวิธีการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้ รัฐบาลปัจจุบันนี้ไม่เหมือนในยุคที่ทักษิณมี 377 เสียงในสภาอย่างแน่นอนครับ
สรุปสั้นๆก็คือว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนในยุค ก่อนที่มีสสจำนวนมากเพราะฉะนั้นการดำเนินงานก็เลยติดอุปสรรคอะไรต่างๆนานา
เขา มีท่านบอกว่าในสมัยทักษิณเนี่ยมันเศรษฐกิจเหมือนคล้ายๆว่าหลังคามันรั่ว หลังคารั่ว
ครับ
ใช่ไหมครับก็ซ่อมหลังคา แต่ว่าเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาสลับซับซ้อนมาก มันฐานรากมันร้าว เสาเข็มมันร้าว นะครับ จะต้องใช้ ความอุตสาหะวิริยะความเข้าใจ ในการที่จะผลักดันแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งมีความสลับซับซ้อนมากกว่า ถ้าสร้างรถไฟความเร็วสูงสมัยยิ่งลักษณ์2 ล้านล้าน เดี๋ยวนี้มัน10 ล้านล้านจะสร้างได้หรือเปล่า มันต่างกันเหมือนกัน นะครับ
ครับ เอาคำถามสุดท้ายตกลงคือ รัฐบาลไปต่อใช่ไหมครับไม่ยุบสภาไม่เปลี่ยนครม.ไม่ถีบภูมิใจไทย
ผม ไม่ทราบผมเป็นสสฝ่ายรัฐบาล นะครับ
ให้พี่วิเคราะห์ไหมครับ
ถ้ารัฐบาลไปต่อได้ก็ดีนะครับ เราก็เห็นว่า ในการบริหารราชการแผ่นดินที่เสียงเราก็ยังมีครบอยู่อย่างนี้เราก็ไปต่อแน่นอน เว้นแต่ว่าเสียงในสภาไม่ครบเราก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ การเมืองเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ อย่าให้มันผิดธรรมชาติ
แล้วถ้าภูมิใจไทยเขายืนยันเขาไม่สนับสนุนคาสิโนถ้าเกิดคาสิโนเข้าไปสู่การพิจารณาตอนเปิดประชุมสภา
คืออย่าไปอีฟคอส บ้านเมืองมัน
อย่าไปตั้งสมมติฐาน
คือพวกคุณชอบอีฟคอสถ้าอย่างง้นถ้าอย่างนี้ เหมือนเป็นปุโรหิตในทางการเมืองในการจัดรายการผมว่ามันดึงดูดความรู้สึกของพี่น้องประชาชนโดยที่ นักจัดรายการที่ว่าอีฟคอส ถ้าอย่างง้นถ้าอย่างนี้
ครับ
พรรคภูมิใจไทยปัจจุบันผมตอบท่านสั้นๆเลยว่าเข้าห้องน้ำยังเอาเก้าอี้ไปด้วยครับยังอยากร่วมรัฐบาลอยู่ครับ
พี่อดิศรกี่ปีกี่ปีก็วาจาคารมคมคายเหมือนเดิมเลยครับ เอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าต่อเข้าห้องน้ำก็เอาเก้าอี้ไปด้วยนอนก็คงเอาเก้าอี้ไปด้วยกอดเก้าอี้ด้วยเขาอยากร่วม
เขาอยากร่วม คือหมายความว่าไม่มีความจำเป็นต้องออกไป
ครับ
เนี่ย
เขาไม่ออกแล้วพี่ก็ไม่ให้ออกด้วยนะ
เพราะว่าก็อยู่ดีสบาย3กระทรวงหลักก็ มีความหมายต่อการเติบโตของพรรคของเขาอยู่แล้ว ครับถ้าออกมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็หาวลมไป
ครับ
สั่งการอะไรไม่ได้ ผมว่าผมคิดแทนภูมิใจไทยได้การเป็นรัฐบาลในการบริหารเพื่อจะสร้างพรรคนี่ดีกว่าการเป็นฝ่ายค้านอย่างแน่นอน
ครับ ครับ โอเควันนี้ขอขอบคุณพี่อดิศรเพียงเกษนะครับว่าว่างๆมีโอกาสขอโอกาสคุยกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
<laughs> เป็นไงสนุก
มีอะไรฝากไปถึง FC เสื้อแดงของพี่ดีกว่าครับให้สั้นๆในครึ่งนึงครับ
ผมก็ฝาก ผมแบบต้นๆนะครับผมอยากให้ทุกคนเป็นนักประชาธิปไตย นะครับจะชอบยังไงในสถานการณ์อย่างไรอย่างหนึ่ง เมื่อสถานการณ์มีบทเรียนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรก็เอาบทเรียนในอดีตมาสรุปเพื่อจะนำชาติบ้านเมือง อย่าไปทำผิดเหมือนเดิมเอาสิ่งที่ เป็นบทเรียนในอดีตมารับใช้ปัจจุบันเพื่ออนาคต ประชาธิปไตยบ้านเมือง จะได้ดีขึ้นต่อไปครับ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็อย่างที่พี่อดิศรเพียงเกษนะครับว่าเราอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความเห็นต่างนะครับแต่ต้องเป็นความเห็นต่างที่อยู่บนพื้นฐานประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับก็เราทุกคนจะว่าไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามทุกคนเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่กันด้วยความสงบสุขและที่สำคัญก็คือเคารพด้วยความเห็นต่างและที่สำคัญคือประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อนประโยชน์ของนักการเมืองและประโยชน์ของพรรคการเมืองนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ